เจอกันอีกแล้วครับกับผมจารย์เรย์ครับเมื่อวานครับต้องขออภัยครับหายไปหนึ่งวันครับเนื่องจาก ปัญหาสุขภาพครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะครับ ฝนตกก็กางร่มครับหนาวก็ห่มผ้าครับเป็นไข้ก็กินยาครับที่บอกมาครับไม่ได้เป็นหมอครับแต่เป็นห่วงทุกคนนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมกลับมาเหมือนเดิมครับหนึ่งตัวเน้นๆกับอีกสองตัวแถมครับตัวเน้นๆวันนี้มองไปเลยครับเรอัลมาดริดเจอกับคาดิซครับเรอัลมาดริดเจ้าบ้านครับ สิบสามนัดที่ผ่านมามีสามสิบสองคะแนนครับคาดิซครับสิบสามนัดที่ผ่านมาครับมีสิบเอ็ดคะแนนครับคู่นี้ครับเตะกันเวลาตีสามครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับตัวเน้นครับตัวนี้ฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนครับนัดล่าสุดของเรอัลมาดริดพวกเขาไปเยือนราโยเบเยกาโนแพ้กับราโยเบเยกาโนไปสามประตูต่อสองครับสำหรับ ทีมเยือนวันนี้ครับคาดิสนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับเคตาเฟ่ที่เล่นเก้าคนได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดต่อสองลูกครับผมบอกเลยครับเรอัลมาดริดพวกเขาเอาแน่นอนครับวันนี้สำหรับราคาสองลูกไม่ใช่ปัญหาครับวันนี้ครับพวกเขาจะยิงจนคาดิสร้องขอชีวิตครับไม่มีทางสู้ได้ครับคาดิสวันนี้เรอัลมาดริดวันนี้พวกเขาเก็บสามคะแนนได้แน่นอนแต่กับราคาสองลูกผมมองเลยครับว่า ต้องไปวัดกันเม็ดสองเม็ดสามครับถ้าครึ่งแรกคู่นี้เป็นเรอัลมาดริดนำก่อนครับผมบอกว่าครึ่งหลังไหลแน่นอนครับยังไงคาดิสวันนี้ครับ มองแล้วโอ้โหไม่น่าจะมีปัญญามาเก็บสามคะแนนได้จากเรอัลมาดริดครับวันนี้พวกเขาเรอัลมาดริดถ้าเกิดพลาดท่าครับไม่เก็บสามคะแนนเก็บสามคะแนนไม่ได้ครับต้องบอกว่าพวกเขาโดนบาร์เซโลนาทิ้งห่างไปไกลมากครับโอ้โหกว่า ต้องบอกว่าถ้าวันนี้พวกเขาชนะได้จะตามไปเหลือแค่สองคะแนนครับวันนี้จำเป็นเหลือเกินที่ต้องชนะให้ได้ครับถ้าพวกเขาเกิดสะดุดเสมอหรือแพ้ครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นงานหยาบนะครับ ยากเลยครับที่จะตามบาร์เซโลนาได้วันนี้ครับเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าแล้วเล่นในบ้านด้วยครับสำหรับเรอัลมาดริดผมมองแล้วครับยังไงก็ รอดยากครับไม่มีทางครับ ที่จะ มายิงเรอัลมาดริดได้ครับสำหรับวันนี้ครับ โอ้โหเละแน่นอนครับคาดิสวันนี้ผมมองแล้วมาดริดเอาแน่นอนครับวันนี้ครับมองยังไงเหลี่ยมไหนมุมไหนก็สู้เรอัลมาดริดไม่ได้ครับวันนี้ครับใครอยากสวนครับอยากสวนผมเอาเลยครับ ผมโคตรมั่นใจเลยครับวันนี้เรอัลมาดริดหลังจากที่เมื่อวานผมหายไปหนึ่งวันวันนี้ผมจะ กดทบต้นทบดอก เอาคืน สักวันครับวันนี้ครับเด็ดจริงๆครับเรอัลมาดริดวันนี้ผมนั่งดูราคาตั้งแต่มาตั้งแต่เมื่อวานครับน้ำมัน โอ้มันไม่ไหลไปทางที่ทางไหนมันไหลมาหาเรอัลมาดริดมาเลยยังไงเรอัลมาดริดก็เอาครับวันนี้ครับ สู้ไม่ได้ครับคาดิส ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากแล้วครับคู่นี้ครับ เรอัลมาดริดถล่มครับวันนี้เรอัลมาดริดจะยิงจนคาดิสร้องขอชีวิตครับโอเคครับสำหรับตัวเน้นวันนี้ผมให้ไปเลยเน้นเน้นเรอัลมาดริดครับตัวแถมตัวที่สองครับราโยเบเยกาโนเจอกับเซลตาบิโกเป็นฟุตบอลลาลิก้าเหมือนกันครับคู่นี้เตะกันตีหนึ่งตรงครับตามเวลาบ้านเราครับราโยต่อปอปาครับ ยังไงก็ราโยครับเซลตาบิโก้ครับไม่ดีจริงๆครับช่วงหลังครับผลงานนะห้านัดหลังสุดของ เซลตาบิโกแย่เหลือเกินครับสวนทางกับราโยครับต้องบอกว่า กำลัง กำลังดีครับกำลังคึกเลยครับสำหรับราโยวันนี้ครับอะไรก็หยุดลาริโยไม่ได้ครับผมมองครับตัวแถมตัวแรกต่อราโยปอปาครับวัดใจไปเลยครับไม่เสียครึ่งหนึ่งก็กินไปเต็มๆครับตัวแถมตัวแรกวัดใจราโยที่ราคาปอปาครับตัวแถมตัวที่สองเฟนูรอตเทอร์ดัมเจอกับคัมบูครับคู่นี้ครับไปเลยครับสกอร์สูงสามลูกควบสามลูกครึ่งยังไงก็ยิงกันครับสถิติคู่นี้ เจอกันเมื่อไหร่ยิงกันถล่มทลายตลอดครับสำหรับคู่นี้ครับมองไม่ยากไม่ต้องวิเคราะห์เยอะครับฟุตบอลฮอลแลนด์ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่ายิงกันเยอะแค่ไหนครับ สำหรับตัวแถมตัวที่สอง เล่นราคาไหนก็ได้ครับสกอร์สูงยังไงก็ได้กินนะวันนี้ผมคัดมาเลยครับเน้นๆสามตัวแต่อยากที่ให้อย่างที่บอกครับให้เน้นๆครับเรอัลมาดริดยังไงก็ยิงครับวันนี้ครับเรอัลมาดริดทั้งใจครับราชันชุดขาวจะพังงานครับวันนี้ครับโอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ครับกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดครับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมครับ วันนี้ดูบอลลุ้นบอลดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับวันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ